สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมานำเสนอรถกระบะราคาถูกยอดนิยมกันเลยนะครับสำหรับคนที่หารถใน budget ไม่เกิน 250,000 อยากได้กระบะหน้าตาสวยๆนะครับ ใช้งานได้คุ้มๆ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ขี่ไปไหนมาไหนไม่ต้องอายใคร มาดูคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Hilux วีโก้ แชมป์ Smart Cab ปี 2012.13 คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,700 ซีซีหรือตัว 2TR นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องเดียวกับตัว Fortuner นะครับ ตัว 2TR ดูแลง่ายนะครับนะไม่ว่าจะไปใช้น้ำมันล้วนหรือว่าติดแก๊สก็ใช้ได้ทนนะครับ ระบบวาล์วไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้นะภาษาตลาดเขาเรียกว่า 2TR นะครับดูรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะเนี่ยหน้าแชมป์นะครับ สีขาวคันนี้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวป้ายทะเบียนต้องโอนเข้ากรุงเทพก่อนนะ อยู่ระหว่างขั้นตอนนะครับ ชุดแต่งเอาด้านนอกไปก่อนนะครับ ด้านนอกนี้ได้ล้อแม็กนะครับ งานหยอดแดงนะครับ สวยๆ ยางใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับนะยางยังดอกยังเต็มเดี๋ยวดูภายในกันก่อนดูภายนอกแล้วนะครับ เป็น Smart Cab นะ นี่ ตีตู้เครื่องเสียงให้เต็มระบบนะ เปิดโชว์ได้เลยไม่อายใครในงานนะ คนที่ชอบฟังเพลงเนี่ยตัวขับกลางแหลม 4 Channel 2,500 วัตต์นะครับ ตัวขับซับวูฟเฟอร์ครับ class D 2,800 วัตต์นะครับ 1 Channel ไหมสวยๆนะครับ ตัวปรับ Priority นะครับ หน้าจอติดมาให้นะ
แอคเซอร์สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไหมครับ มีเสียงตอบรับนะครับ จอติดมาให้เรียบร้อยนะ กระจกมองหลังติดตั้งกล้องให้นะครับ นี่สวิตช์ตรงนี้นะครับนะเป็น built-in ของ Toyota เลยนะ กับ Android เชื่อมต่อได้เล่นเพลงได้นะครับ ถือว่าของแต่งภายในนี้จัดมาเต็มซ่อนรูปนะพูดง่ายๆนะครับ ซ่อนรูปนะภายนอกไม่เท่าไหร่ภายในจัดได้เต็มเลยนะครับปิดไว้ก่อนเสียงดังมากนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยนะไม่อายใครแน่นอนสำหรับคนที่ชอบครับไมล์150,000นะครับ ราคา 239,000 บาท ตีไปง่าย 240,000นั่นแหละนะครับ
ขอให้เดินทางโดยส
ไหมนะครับเป็น Open Cab ด้วยนะครับ นะ เป็นตัว Smart Cab นั่นแหละนะครับนะมีหลังคาแคลิบอยนี่ให้ดูแม็กนะครับงานหยอดแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูยิงเลเซอร์ นะครับไม่เบียดไม่ดุ้งนะแม็กนะครับ ให้ดูก่อน รอบคันกันไปนะครับ หลังคา3มิตรเนี่ยแคลิบอย3มิตรนะครับนะติด3มิตรอย่างดีเลย นะครับ นะติดใหม่ๆก็ตกไปเกือบ 40,000 นะครับหลังคา3มิตรตัวนี้นะแอร์ด้านหลังมีนะครับ นะเบาะ ได้เบาะด้วยนะครับแม็ก liner ก็ยัง สวยๆนะครับของ Falcon Liner ทนนะครับ นะ 2TR นะครับเครื่องยนต์นะตัวนี้ สภาพโดยรวม เกินคุ้มเกินราคาแน่นอนนะครับคันนี้ราคาเป็นแค่ 239,000 บาท ใครมาไวได้ไวโอนจองล็อกรถได้เลยคันนี้มาลองขับมาทดลองขับนะครับ นะถ้าไม่พอใจคืนจองครับ นะง่ายๆเลยนะครับ ต่างจังหวัด จัดได้นะครับ นะคันนี้ จัดได้เต็มจัดได้ล้นๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใช้ เงินออกรถก็ได้นะครับสำหรับลูกค้ามีเครดิต ยิ่งผ่านไวเอกสารพร้อมอนุมัติภายในวัน นะครับใครสนใจนะครับคันนี้ ปี 2012.13 นะครับ 239,000 บาท เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 หรือว่า 2TR คันนี้เข้ามาใหม่ๆนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยรายละเอียดเก็บให้ นะชุดแต่งพร้อมไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับอยากได้รูป ส่วนไหนเพิ่มเติมรูปนิ่งภาพนิ่งเพิ่มเติมนะครับโทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามานะครับ 0961499985 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ